มาเดี๋ยวเก็บ i̇şte อันนั้นเก็บบรรยากาศคนกระเป๋าก่อนเด้อโบมีเครื่องสีนุ n g อะแมนเดี๋ยวโบมีอะไรสีน o งใส่คนกระสอบนี่แกนบ่เขาอันนั้นเขาบอกให้เกินจักโลก่อนกี่ซีฟโซล่ากันบ่ให้เกินซีฟโลกโซล่าคือขึ้นเครื่องนรืเจี๊ยโลอืมคงจะหยอดบ่ซีฟหยอดต่อใครคะกระเป๋าเจะก็กระเป๋าใครที่กันเนาะอือ สบ,<ำ>สบายดีนะพี่ดอง่องไปเบอร์สุขสุขคนสบายดีทานผู้ชมทุกทานเดอ้อตอนนี้เวลาหกนาฬิกาพี่น้องหกโมงแรงเนาะอยู่ดานอยู่ดานต่อเขตดานบั้งเตาเนาะพี่น้องใสยแดนเล่าไทยเล่าไตเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าสบายดี สวัสดีเจอกันอีกเดี่ยวนอกทันมีส้มโอ้ยจะมาโซฟหลอนสกีถ้าอันนี้เป็นยังสีสวมบอบบอธมาสาเลยพี่น้องอดดานเมื่อนี่นี่เากี่นี่โซฟเดินได้จะทาเบิงมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อคนละคนโดดเออมาสังสาแมนใช่จีอ่ะหน่อยไอ่แล้วมาอันนี้ตอนนี้เฮากำลังเก็บกระเป๋าพี่น้องสีเดินทาง ไปพักพรน,นู่เมืองไทยแง่พี่น้องแบบเง่แบบแบบแบ่มีกำนวดเมื่อยายเอาซัมเอาซัมเงินอยู่ได้เอาซัมเงื่อนผ้าไปไจะจดปีบอไอเออมาจดให้แน่แมนป้านอนมานอนเข้ามาฝากรูดใบยูดานแล้วเขากะ อันขามไปเนาะพี่นอ้องเพราะว่ารถเท่าบบมีพาส,สปอร์ตมีแต่คนมีมีแต่คนมีอันนั้นหัวหนา้าคอยอยู่ไร้หมือรูดให้คอยนิดจีห่วยเป็นทิทดพวนท,ทีหนึ่งมมแมนรูดให้แมนหัวหนา้าเอ้ยคอยค้าประจำจ้าย่ามได้กับสองขึนสามขึนทีทนี้นี่เป็นทิทดงวดนี่ ฝากรถพี่น้องมาฝากไรเล้อน,นี่เพิ่นดูแลอยู่นี่คื้นหนึ่งสามสิบพันกียพี่น้องนี่กําลัางโตหัวหวานาเพิ่นอยู่นี่อือที่นึงวะโดยขอความเมตตากรุณาปานี่ต,ต่อซัมโตพักอย่างเงี้ยต่อมพักอ่ยอกหยอกพี่น,อนอ้องบ่อยากซีเดียดร้ายเนาะจังโม่งจังเมื่อไงจังโม่งจังเมื่อที่้านเนี่ ปิดลานเมื่อเพื่อนมีฝากแบบส่วข้าวฝากแบบทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อไปกำลังเริ่มต้นกับพากันเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยลร้คนก็คือกำลังสีอันอย่างหูไหวไวๆได้พอมันสีผ้ากันไป,าปสายระสันไปจะนไนกี รอบนี้ไปทํางานหรือไปดินไปท่ำงาดไปดินสภาพคนไปดินพี่น้องเบิ่ง์นแมนไ้นอนรับซ้ำเหมือสามคืนกินข้คอโปรเซปจนส้มแม่นบรัไปห้าเฮ้ยเดี๋ยวสีอันนั้นโบท่านดานเหมือดไวไว้พี่น้องย่างดานไทยถนนอย่างเออขโบรเทนเห็น กรทางไหนกระเป๋าเฮานี่คือสิป่วยแหละมันตรงไหนเนี่ยหัวน้ำถ้าไหนะไปไปไปได้างนั้นมันรถพ่วงร้ายอายมันอันนั้นมันโมเมนต์ทางเข้ายางขั้นสมบูรณ์ม,มาเข้าเกิดอุบัติเหตุอีหยังแมนบาเข้าสีโทษเข้าเพราะว่ามันโมเมนต์ทางยาง มันทางรถผู้อังหรือล่ารถข,ข,ข้าออกเข้าเข่าไปเที่ยวไปก็เรลียกหัวหน้าจเจ้าเจ๊กี่เอ้ยสงสัยปีนี้สิได้เป็นเจ๊ด้วย <laughs> เน่ฮอดเลยพี่น้องข้าเข่าข้าออก ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยพี่น้องเข้า้องเขาอุโมงใช่ใชาวบ้นนี้ครับผมชื่อลาเต้ค,ครับผมผมมินจิตราในบ้านนี้ครับนี่สบายดีสบายดีเดอ้อทานผู้สม้มทุกทานสบายดีเอฟซีเบอร์สกูทุกคนมาพบก,กับตาดำสาวลาวใต้พี่น้อง มนี้เข้ายู่ทีอันันตจังหวัดอุดบลราชธานีี org. พี่น้องกำลังสีเดินทางไปเที่ยวกองเมฆสองเมฆฮะบอ <c oughs> <c oughs> กกาลัางไปกินสีนดาดมากพี่นอ้องหมออ่อนไปหับยิ่ดานแด็กกับผ้ากันไปกินสีนดาดไปกินขานมนมเหนื่อยโอ้ยจะเป็นแ,แสบแสม่ยังน้ำถือแม่กี่ทานไส้โกนะ เครื่องกระสอบมันกระถือกระสอบลำดำจะซื้อเครื่องกระสอบบ่อนนี่อโอ้ลงขึ้นซื้อเครื่องกระสอบพี่นอ้องชุดนอนตอนนี้นีกำลังสามถุงไปเกียมซ้ำภาละเศกของเศกกระเป๋าเกียมแล้วเหมือพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแห้งแห้งกระดำหันตื่นเต้นร้ายตื่นเต้นทีอันสีไอะไรขี่ยน่นเออสีไรผ้าพ,พี่นอ้องไปเบิงเช้ากี่กับเช้าตะลำเสือยน่น แลทริปนีพี่น้องเขาสิพากันไปเที่าายวไร้บอนลักๆเลยนี่สิไปกรุงเทพเลยพี่น้องเด้อฝาก f อซทานผู้ส้มพี่น้องทางกรุงเทพมหานาครอ,อันแนะนำในเด้อพี่น้องบอนได้อาหารแสีบ,บอนได้งามๆจบๆสิบบาแล้วก็งามเบิุบตซูบอลแะลเนาะ,นะกี่เนาะไวกี้จะคืดอีซังว่จาจะเบิ่งกล่องจ,จะทำ<อ>ความหัวม,มือ ทริปนี้นี่เขาตั้งใจไปเที่ยวไปพักผ่อนแง่หอบกระเป๋ากระเป๋าล่างานล่ากิฟลาเกิตลาเกิตไปพักผ่อนโดยสปอเรอร์อพี่นอ้องเอ้ยว่าซันซาเหนื่อยล่ะกับ <c oughs> เหนื่อยล่ะกับการทํางานข่อยเห็นบัวลอยบัวลอยทำงานนี่ยังไรเหรอพี่นอ้องแต่ว่าสักกี่คนมาทํางานไรแม่ส่วนมีข่อยเห็นบัวลอยมีงานเลยอยุดของยูทูบกับ,บไปบอมาเนาะพี่นอ้องอ่าก็เลยว่าเออไปหาเที่ยวหรอกส่วนกัน ส่วนไปส่วนมากกันัดก,กันตีวา่หาห่ือนาดกันตีวา่ามันสิงหยามพ้นถิ่มไปซื้อก็ได้ว่านัดก,กันนาดวันนี้ก็ได้ส่วนมออ่อนเมืองวา่าอ่านผัวเข้าสีมีแพนไปกรุงเทพไรมออ่อนไปน้ำบอ่อมออ่อนแต่ว่าเออไปกับไปวาสานกัสั่งจองตัวให้นอกในเรื่องวาสานเออผู้ดีแหละไอไปน้ำกับสีโบต้องไปอีหยงังไปเป็นอีหยงังไปงมโคงอยู่สนามบินนะเขาโบจักเฮ็ดนะเขาโบหูเฮ็ดวิธีเฮ็ด เฮียจังไรแบบไรขืนเครื่องแนอไรจังไรแมนมาสีใบห,หัวปินจองตัวกับบเป็นสีขืนย่นกับบเป็นเฮียจ้าไรกับโบเป็นเฮียสีแดงกับผู้ดีว่าโสงดีไปเนาะอืมตอนไปนี่เข้าสีไแดงเครื่องบินแบบรู้ล้ามาเอาอลังการงานสางสางสีวิตรู้ล้าแบบว่าเป็นคนรวยลวยนี่มืออื่นมนี่หามบอกคนตีวันจะตอนมน้าเข้ากันด้วยเลยเข้าไปบอกข้อไหนายูรานว่าเข้าสีรอดโรงแรมบีถูมัน แจ่งตอมออีกพีน้องเ้ยนะต่อหมอว่ามาอีกแล้วครับผมจะไปไหนนอ้อปราศนคิดไม่ออกโรงมีทูอันวันนี้ขอนอนโรงแรมแล้วกันไม่นอนบ้านพี่ตามมาเอาโรงแรมดีพูใกล้ห้างเซนทรัลเวอร์อุบลราชธานีที่น้องแจงข้างตอหม้ว่าไปนอนโุงแหมดูอืมดีจริงอันเนี้เลยนางกินมุกปิงขังถนนอยู่ยังฮนะฮะบอลสดนโมเฮนที่น้องเลย ตื่นเต้นปู่ว่าเสีย็ดจังไหนมาอย่งไหนนี่เนาะตอนนี้ขนเครื่องแน่ขนเครื่องพอแก้วเอาสูตรนอนใหม่พอแก้วก็ถือสูตรนอนขาดว่าจรงจังจแมนถือสูตรนอนขาดเป่าขาดเบิร์ดตีต้นไอ้แก้วแล้วก็ยีบเองเล่าได้กี่อีเ่ยยีบแล้วก็จนเมื่อยยีบแล้วคอยกันยั้งเอามาให้เล่านุ่งทางขาดตัวนี้อือแล้วก็ขาดนี่เสือกับขาดตีต้น แต่ว่ามันยังสอมได้อยู่ได้นี่เฮยเมื่อสิเก็ฟเป็นเงี้ยเมื่ออื่นนี่เขาสีนุ่งคอนเซ็ปต์แบบนด้นาะขืนหย่อนในเอฟซีคือซอยก่อนน้อกีเจ็ดสีนุ่งคอนเซ็ปต์แบบไรเมื่ออืน่น,อนเซ็กซี่ได้ควาเมื่ออืนออ่นนี่เขานี่ว้ายขืนมากะมอะสมาชิกมีความซุกแต่เด้พี่น้องพักเหลืองเขียดก่อนเดอ้อพี่น้องเด้อก็ขอบใจเนาะเอฟซีแต่ก็ทานผู้ชมที่แนะนั่ คลิปก่อนๆนอพี่น้องทีตาดำได้แจ้งเอฟซีบาอันทางยาหัาสชิมารักซ้าอยู่แล้วเนาะมีทุกคนแนะนำนอกเกี่ยวกับว่าเออหลงหนีหนี่ยาสมุนไพรเด้อดีที่หนึ่งบางคนก็ดีขืนร้ายบางคนก็ห้าย่อนวัานาธนะขอบคุณได้หลายเด้อที่แนะนำเนาะส่วนวนี้เศร้าเราไต้คอพักเรื่องเรียดุดยังงีลของพอแก้วจะมา,าขุนมาให้เราสืดคน สรงกรมยี่นี่มันติดคนในสงฆ์เนี่ยนี่คอยกิ่งอะไรนี่นนจะอยากไปใส่กรุงเทพม,มันจะบอกว่าเมืองเขามีจุดไม้ไประทังเนี่ยอะไรคอยบอกคอยอยากไปอันนั้นแม่นม้ำครัทยาหญ้า <laughs> อีกอย่างคะ่ะอีกอย่างเลแม่น้ำพัทยา <laughs> แม่นม้ำ <laughs> เจ้าพญาล่องเรือตอนกลางคืนจะสิไปน่องเรือฮะคุณน่ะ <laughs> ล่องเรือฮะจะสิไปฮะคุณแตงโม พี่แตงโมกับยังโบหูอันนั้นนอพี่น้องยังโบหูคนหลายนอพี่น้องนอตะลามมีกระติดข่าวอยู่ได้วค่ะแม่น้ําเจ้าพญาตอนกลางคืนเขาก็เคยเห็นโอ้ยคือสีจบสีงามพี่น้องแล้วก็ตื่นเต้นดิตื่นมาฮะเป็นยาอุกจนให้กูเบอกก่อนกี่มึงมีเงินจักลอยมาอันนี้ซ้อมไปบอกอีดีบอกรีพี่น้องกัน หันถามสักกี่ว่ากี่เอ้ยจะมาเที่ยวไทยหันจะมีเงินจักร้อยจะมีเงินจักพันพอว่าเพื่อนหันบอกว่าเอื่อยอันนั้นโบมีสูตรบิกินีเพราะว่าจะมีเงินหมอกเพื่อนว่ามีสามร้อยค่าปียงินกะติดหนีข่อยค่าปีรถค่าตอนก้ามมากกะติดหนีข่อยสำมาน้ำมาตูดค่าดานขอยอีกเ <c oughs> พื่อนว่าเอื่อยอัน ก็ดีถือเงินมากได้เห็นเงินเกียบขนาดเสียเงี้ย่างตัวเองวันนี้สี่แด่เอ้าคารานเน่ที่จริงนะเพิ่นตูดพี่น้องไซตตูดคอนบริเตอร์ค่ะพ่อมีคอยยังแบบคอยยังอึ่งสาวกี่ายว่าสาวกี่มีเงินสามรอยบาทสามบาทไปเที่ยวหอดกรุงเทพแล้วก็สีไรไปได้อีกหลายจังหวัดเลยนี่พี่น้องสามรอยบาทอย่าเบาดี่ก็สาจิ้ แนวไรก็ตามเดอ้อฟังเหนือฟังโตในเดอ้อผีอ่อนเนาะฟังตตแน้วผีอ่อนแล้วมืออื่นพี่น้องเฮ้าสิผ้าพี่น้องปยามี่ายหากักเอ๋ยหักอีกอยู่กรุงเทพซึ่งเป็นเพื่อันก็หมออ่อนเฮาหูจักกันหย่อนมออ่อนเนาะเพิคนไปเที่ยวอ,อยู่ฟังเล่าไตา้สวง่งหนึ่งเจ้าไปน้องคอยบอกว่าได้โบว์แล้วได้ไปจะต<า>ิ<อ>ดเบี้ยจะผ้าทูหางแล้วกี้ มึงไปเที่ยวเนาะมึงถ่ายหูลูลามาเหาแล้วมึงก็เอามาอพีเอสผ่าที่มึงทำงานมีแล้วมีแล้วเออภาพที่มึงทำงานเออเอามือีเอสจะใกล้ๆพวตอนทำงานตอนไปเที่ยวฟังเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเอื้อตาดำสิถ่ายหูงามทริปนี้เฮาไปกันสี่คนเด้อพี่น้องสิแจ้งมีหมออ่อนมีไอแก้วมีตาดำมีสาวกีสี่คน น้องมาส <c oughs> <c oughs> <c oughs> ี Life ่คนสี่คนสี่คนสี่คนจะเอาเก็บเนี่เจ้าเอแก่เก็บเนี่เจ้าวันนี้พอไงแก้วหันแม่นว่าตัดออกไปพันโบขาวกล่องพันบหลีนน้ำเเผวพันสิคออยู่เซ่ยเซ๊ยเดี๋ยวก็จะแต่งโดนมาแล้วก็บริวารน้ำเเผอะไร จะได้ยินระหว่างน้ำจะบสองคนสองคนมนีบาดฟันบาดผ่าซวยดูการไปเที่ยวโอ้ยแนวนั้นแนวนี้เพาสิไปจังสันนี่สิใส่สุดแบบนีใส่สุดแบบนั้นใส่สุดจังสันจังสีแล้วพนแบบว่าบาดผ่าสะดองเลยมืออื่นนี่แต่ว่าเฮาไปหดปุ๊บหนีเฮายังโบท่านหูเดิมาเขาสิไปใส่จังไนแล้วแต่เอ่ยแต่อายพนสิผ้าไปเนี่ยอะไรกับฝักเหนือฝากโตแน่เด้อฝักเหนือฝากโตแน่ ตอนนี้เขากับกาเกียมสัมภาระพี่น้องแล้วยังไม่ต่อีังได้ตอกับพักพอนสีเกียมเฮ็ดนาเฮ็ดพ้มขั้นจะสีเฮ็ดนาเฮ็ดพ้มต้องเฮ็ดไหวเหมือนหนีเดอ้อนานกระแปกเมืออื่นทั้งผ้า <c oughs> เออพ้ผมผันนะสีเฮ็ดหล่อ <c oughs> เฮ็ดร้อนคือม่าข้าตื่นสายหน่อยแก่เนาะแมนพกแก้วสีใส่สุดไรแบบไรเดเมือเ่ <c oughs> ออื่นคอยเปิดอีกคือ <c oughs> อะไรก่อนคอยยิ่งคือเยอว่ากคอยจีไส่สุดแบบไรเนาะ กระเป๋าก,ปาก็ไปลักของเขามาได้นี่กี่กี่น้องให้ค่อยผ่านก็อนอเอือยบอกจะมาว่าจะจับห <laughs> ้องอีแหนมไปลักของมันมากยี่สิบบากลักของสาวน้องแหนมมากอันอันน้องทรงบอกว่าให้ลืมองของน้องลืมเครื่องอยู่ในห้องน้องว่าไปใครเอาให้แน่นั่งก็ไปเห็นอันนี้น่าก,าก็อุ้ยเอามาก,ก่อนจังอันนึงเขามีบอกว่าอันนี้จะหมดงาม,งาม คนซื้อไม่ได้ไซส์คนไซส์ไม่ได้ซื้อเอาเกือบเขาหน่เนาะเกือบเจ้าเกือบควายนี่เอาเขาหน่เนาะเดี๋ยวเอาเกือบก๊อบอ่างเขาเนี่ยไอแก้วแล้วว่าเกือบผู้ใดนี่ทั้งนั้นคือคนแท้เกือบปล่อยน่ามือบปล่อยตัวใจซื้อเทไรสองร้อยคือเกือบจีนนี่กี่สองร้อยโบมันโบเกี่ยวกับราคาแบบมัน ไส้ห ag ันแดดแล่ะไดหันแดดมันค er> ือเกือบเร่หน่อยค่ะนะไส้หันแดดได้หันแดดอืมเกียมซุนนอน์มานี่ซุนนอน์พวกแกเอาหนี้สิได้ไปซื้อไม้ได้ไปื้อของมันเอามามันสุดอะนนี้คนก็ซื้อสงมัคือการในนี่กิคนก็คือเร่หนอ้าวมันจะเทเนาะก็คือเร่หน่อยวาค่ะแซนหาโอ้นี่เออนี่กระสือไม้ได้นี่กินี่ตัวแรกนุ่งปล่อยเอาไงคนลึกอะบอ พ่อแก้วกระติงน้ำในพ่อแก้วได้ถือกล่องไทยเออเออซื้อไงถวาตัวนี้ดีไงที่แข่งเลนี่เกินยังอยู่กับตูนอยู่สูงยังวะใส่ดินเนาะสีบลอนเอาไปน้ำดอกเพราะว่าขึ้นขึ้นเครื่องเขาบอให้น้ำหนักเขาบอให้เกินชิบกิโลให้ทงไผ่ออันหนึ่งเจ็ดกิโลไม่เกินเจ็ดกิโล ตัวแกนี่หามเกินซีฟตัวนี้เอาไป้ไต่เครื่องบินตัวนี้ตัวน่าถือนี่เอาเกินไปดั่งมันนี่เครื่องสับออเครื่องสัอางงั้นห้เอาไว้เนี<า>ยเน่ย Power Bank บอกให้เกินสามหมื่นใครในของเขามีแต่หมื่นหนึ่งแล้วบัตนี้ของเอาบอกคองม,มีคมอีหยังขนาดนะกขาบอกให้เอาเกินม,มีดกวมมนหนวดเขาบอกให้เกินมีดีกวนหนวดยังเขาก็บอกให้เกินเข้าเกิมมนด้วยเข้าเข้าอ็กซเรย์เห็นแมนว่าเขาให้จใจทีมเบิร์ด ที่อ้นว่าเอาคืนเอาแน,น่นี้แมนบ่ะอืมเอาไว้แน่นี้ตัวเอาจอซือของกไนไปกวนเสมอก็บอกอะว่าคือของกนแต่ที่อน้นเราบอกว่าไม้ของเราว่าให้เอาไว้ในตัวนี้<ม>ตัวคืนมันตัวเฮ้าตัวเจ๊ยโพี่เออถ้าอายมนเอา้าองเถาคนในมาอยู่ปอตายดมน้องอองเถาเพอแกไว้ดอมเมืองว่ามันอันใหม่หรืออันเกา่า มีแต่เครื่องซ้ำอ่างเมื่อขยสิปินขยสิจ้าคองไม่อันนี้ก็ชุดตาเล็กไปนี่เสือส้อุดนอนคอยตัวนี้ก็แว่นตา F4 สื่อมหาให้ได้นี่คอยยืมใจคล้องมี่งีหอพอแก้วว่าขึ้นมาเื่อคล้องตัวว่าเข้าใส่จอ,อ,อ,อดเล็กแทน <laughs> มันงีหออันนั้นผู้ไดนนี่หอยังอีนนนย,ย,ยี่ยยสริซิงีหอญี่ปุ่นไหนที่สองอันยูนี้เอลือ ยูนิโควะยูนิโคยูนิโคเจ็ดลอยกว่าบาทคุณใดยังไงเอฟซีพิ่นมาแต่กรุงเทพเพิ่นมาเพิ่นซื้อมาโตอ่ะพี่น้องนี่มีเครื่องซ้ำผาราทีอยู่ไหนนี่เป็นของซ้ำอ่างมีสีไดสีไดเอาแพ็กส่นีสิได้เหมี่ยงเครื่องไม่เบิร์ดหมุนนี่แมนบาเ์ดกพี่น้องแต่อย่าเพิวซาวกีมีเงินซ้ำร้อยบาทสิไปฮอดกรุงเทพมาฮานาก่อนหลายๆจังหวัดพี่น้องเนี่ยไรกับฝากพี่น้องติดตามเด้อ ฝากไลยเนาะไล่คนนี่ชิานนอาทำไมคนเยอะแยะฝากต้มเวตะลมันี่เด้อหมดพวกเน,นี้ยกับรายเทียงนี่มีมยามีียาหามผามีเออกินก้อนขืนยน่นมีอาดเล้วาหายยัง่าแล้วน้ำสุดตอนนี้นี่มีรามาก,กับพ่อแก้วโอพี่นนองเอ้ยนี่สุดพอมา ก็เงินคนก็มาวันนี้เอ้ยคอยซื้อสามเซนหัผุนโตหนึ่งมันกับเมีนยนดูสามเซนหุกตานี่เราว่าซื้อมาให้ดิซั่งขบโบไซร์อกเราว่าเสือแพทย์สบงเราว่าเสือพาเข้ามา,ามันีเจ้าเลี้ยงคงจาบอนี่ตัวเมยนั่นเป็นสูตร ่อยอยากใส่แบบเป็นสวดแบบ,บน,น,แน่งคือมีทรงหันแบบได้ก็ได้เป็นทรงยีนทรงยังธรรมดาแบบว่าเขาใส่เสื้อสีดาทั้งนแล้วก็ใส่ตัวน,นี้ใส่ต<ส>่ข้าง<ส>น,โน,โนบราคอยร้องในบร้เอ้ยมันต้องโบติดโดม,อออมคอยก็เลยปากบอกพวกแกว่าสื่อมาเห็นยังเสื้อ,อผ้าเข้าหมาว่า,า,าันลาหมาเรื่องสุดอยู่นีวน แต่ยางพวกวขอโบไซค์ขอกระซิไซผู้เดียวค่อยนึกว่าดสุดตัวนี้เอาไปใส่ไปวัดบ่ขึ้นบ่อเนาะตอนนี้กลุ่มใจพี่น้องน้องกีหันมีงบสามลอยแต่ว่าอยากได้สุดให้มันครบทุกสถานที่มันก็เป็นไปบ่ได้เลยนาะงเอ้ยอืจะมีแต่ว่าตื่นหนุตื่นเงี้ยวลาอืมสุดเงี้ยเวลา ไปซื้อชุดมือสองลาคาสิบบาทอีนังหันกระสิได้อย,ยู่แต่ว่ามันบทน่ทันสิบบาทตลาดเจริญศรีมีได้สุดสิบบาทสาบาทมือสองปิดแล้วตลาดเจริญศรีรเนี๋ยวไปอาบน้ำก่อนยามาตูดเครื่อง <laughs> ่อยเออ <laughs> ผวดอีดีเลย <laughs> คนจีก็คือยู่ชุดเย่าบบลาดนะลุงจากเครื่องบิน